วันนี้เราจะเอาป้าฮอลลี่ไปลง คิงดอมอารีน่า กันนะครับ จากการนำโฮลี่เบอร์รี่ไปลงอารีนาหลายครั้ง ตอนนี้ผลสรุปออกมาเป็นทีมนี้นะครับที่ work ที่สุด ประกอบไปด้วยโฮลี่เบอร์รี่ เคฟสตรอเบอรี่ ซึ่งไม่ตกงานแล้วนะครับ นางฟ้าทะเล หมึกดำ และเพียววานิลา สมบัติจะเป็น ตำรา ขนนก นาฬิกา ต้องอธิบายก่อนว่าทำไมถึงเป็นทีมนี้ เนื่องจากโฮลี่เบอร์รี่มี skill ในการดูดซับ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากคุกกี้สี่ตัวที่เหลือ ดังนั้นถ้าให้ป้าแกยืนเป็นตัวแท้งเดี่ยวๆ จะโดน damage เยอะมาก ทั้งจากฉลามเชอร์เบต นางฟ้าทะเล ทำให้ตายไวกับเพื่อน อย่างที่เพื่อนๆรู้กัน ยิ่งดาวน้อยๆด้วย แนวคิดที่ว่านำโฮลี่เบอร์รี่มาใช้เป็นแท้งแทนเคฟสตรอเบอรี่จึงไม่ค่อยเหมาะสม เพราะว่าเต็มที่ก็ได้แค่ประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน หรือไม่ก็น้อยกว่า เนื่องจากดาวที่น้อยเกินไป แต่ในอนาคต ถ้าเกิดมีดาวที่มากขึ้น ก็มีโอกาสที่จะยืนเป็นแท้งเดี่ยวได้นะครับ ต่อไปการนำเคฟสตรอเบอรี่มาใส่ ก็เพื่อลดความเสียหายให้กับตัว damage สองตัว คือนางฟ้าทะเล และหมึกดำ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะมีผลทำให้โฮลี่เบอร์รี่ตายช้าลงด้วย เพราะว่าอย่างที่รู้ก็คือโฮลี่เบอร์รี่รับ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนางฟ้าทะเลและหมึกดำเช่นกัน เมื่อรูปแบบทีมเป็น double tank แบบนี้ ที่มีลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเคฟสตรอเบอรี่ รวมกับอีกจากท็อปปิ้งอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และถูกดูดซับ damage ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าตัวโฮลี่เบอร์รี่ ทำให้ทีมนี้จากเดิมที่ตัว damage สองตัวเป็นจุดอ่อน ปัจจุบันนี้ก็จะกลายเป็นจุดแข็งขึ้นมาแล้วนะครับ เอาล่ะ มาถึงตัว damage ของทีมนะครับ ก็จะเป็นนางฟ้าทะเลกับหมึกดำ ซึ่งมี skill โจมตีหมู่ รุนแรงเป็นอันดับหนึ่งและอันดับสองของเกมนั่นเอง คอนเซ็ปต์โดยรวมของทีมนี้ก็คือ skill โจมตีหมู่ทั้งทีม เคฟสตรอเบอรี่ โฮลี่เบอร์รี่ นางฟ้าทะเล และหมึกดำ มุ่งเน้นทำลายเป้าหมายทั้งทีมโดยไม่ต้องสนใจว่าจุดอ่อนของอีกฝั่งอยู่ตรงไหน และเนื่องจากทีมนี้มีทั้งการลดความเสียหายและดูดซับ damage จึงใช้ตัว heal เพียงตัวเดียวก็คือเพียววานิลาก็เพียงพอแล้ว จากเดิมที่เคยใช้ถึงสอง heal นะครับ ท็อปปิ้งโฮลี่เบอร์รี่ cool time ห้า เน้นออฟลองไปที่ลดความเสียหายหนักๆเลยนะครับ เนื่องจากต้องรับ damage เยอะกว่าเพื่อน ท็อปปิ้งเคฟสตรอเบอรี่ cool time ห้า เน้นออฟรองไปที่ลดความเสียหายเช่นกัน แต่ไม่ต้องสูงเท่าโฮลี่เบอรี่นะครับ เนื่องจากตัวมันเองก็ถูกดูดซับ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปที่โฮลี่เบอรี่เช่นกัน แทงทั้งสองตัวที่ต้องใช้ cool time ห้า เพื่อเน้นการออก skill ให้ effect buff ท็อปปิ้งนางฟ้าทะเล โจมตี ห้า ออฟรองเป็นลดความเสียหายให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ท็อปปิ้งหมึกดำ โจมตี ห้า ออฟรองลดความเสียหายให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เช่นกัน จากรูปแบบทีมแบบนี้ทำให้การจับท็อปปิ้งของตัว damage นั้นทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีท็อปปิ้งตัวลด damage เนื่องจากได้ลดความเสียหายและดูดซับ damage มาจากแท้งสองตัวอยู่แล้ว อีกทั้งไม่ต้องนั่งคำนวณ cool time ไม่วุ่นวาย เพราะรูปแบบทีมแบบนี้จะเน้นการ damage ไปที่ทั้งทีม กระหน่ำลงไปจนกว่าอีกฝ่ายจะตายนะครับโดยไม่ต้องสนช่วงเวลา สุดท้ายท็อปปิ้งเพียววานิลา อันนี้จะเป็นการประกอบกันของลดความเสียหาย สาม cool time สอง นะครับ จริงๆแต่เดิมจะใช้เป็นลดความเสียหาย ห้า แต่จากการใช้โฮลี่เบอรี่ดูดซับ damage ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ลดความเสียหายของตัว heal ไม่จำเป็นต้องสูงมาก แต่ให้เพิ่มเป็น cool time เพื่อให้เน้น heal และเกราะ จริงๆแล้วสามารถใช้เป็น cool time ทั้ง ห้า เลยก็ได้ ถ้ามีลดความเสียหายสูงพอนะครับ เอาล่ะ เสียเวลาอธิบายรูปแบบทีมกับท็อปปิ้งกันมานานแล้ว ไปดูการสู้จริงกันเลยดีกว่า
いや。
คู่ต่อสู้เป็นทีม กล้าหาญ เจ้าป่า ฉลาม นางฟ้าทะเล และเพียววานิลา ซึ่งเจอได้บ่อยใน rank arena ระดับ master ขึ้นไปนะครับ เวลาเจอทีมแบบนี้ถือว่าจัดการได้ง่ายมากนะครับ เพราะไม่มีเคฟสตรอเบอรี่คอยลด damage
やっと面白くなってきたと思ったのに。
ต่อไปจะเป็นทีมตีไวนะครับ เวลาเจอทีมแบบนี้มีโอกาสชนะ ห้าสิบห้าสิบ ขึ้นอยู่กับท็อปปิ้งของอีกฝ่ายด้วย แต่จะไม่แพ้ทางเหมือนสมัยก่อนแล้ว เนื่องจากมีทั้งลดความเสียหายและดูดซับ damage เป็นเกราะป้องกันสองชั้นนะครับ
キラキラ。
やり遂げました。
ทีมนี้จะเป็นไฮไลท์เลยนะครับ เป็นทีมที่ top เซิร์ฟส่วนใหญ่ใช้กันในตอนนี้ คือโฮลี่เบอร์รี่ นางฟ้าทะเล ฉลามเชอร์เบต เพียววานิลา และพาเฟ่ แต่เนื่องจากอีกฝ่ายไม่มีเคปสตรอเบอรี่ ทำให้ตัว damage คือนางฟ้าทะเลและฉลามเชอร์เบต ตายก่อนเพื่อนเลยนะครับ และเมื่ออีกฝ่ายเหลือแค่ตัวแท้งกับตัว heal ก็จะโดนปิดเกมด้วยกระสุนน้ำ sniper อันนี้ไม่รู้ bug กันอีท่าไหนนะครับโฮลี่เบอร์รี่ดันกันไปดันกันมาจะสุดขอบจอเลย
これ、何？
ดูความเสียหายที่โฮลี่เบอร์รี่ทำได้นะครับ น่าตกใจมาก ไม่น่าเชื่อว่านี่คือ damage จากตัวแท้งนะ ส่วนนี้ก็คือ damage ทั้งหมดที่ได้รับ อีกฝ่ายเจ็บหนักกว่ามากนะครับ เพราะไม่มีเคปสตรอเบอรี่ อันนี้แถมให้เป็นการเจอกับทีมนมที่ตก meta ไปแล้วนะครับ โดยจะเป็นการทดสอบสมบัติห่วงยางฟลามิงโก้ที่เพิ่ม เอช พี ให้กับแท้งสองตัว ก็ถือว่าอืดขึ้นเยอะ แต่ก็ยังไม่ดีเท่าขนนก เนื่องจากเลเวลห่วงยางยังน้อยอยู่ แต่ถ้าเลเวลสมบัติห่วงยางเต็ม ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ในการเพิ่มเลือดให้กับแท้งสองตัว
光るもの。いいんじゃないかな。
อย่างไรก็ตามการจัดทีมแบบนี้จะค่อนข้างแข็งแกร่งมาก ไม่ค่อยแพ้ทางทีมใดๆ อีกทั้งยังเล่นได้สนุกมาก เนื่องจากการออก skill ที่รวดเร็วรุนแรงของโฮลี่เบอร์รี่ หมึกดำ และนางฟ้าทะเลนั่นเอง แต่ก็อย่างที่ทุกคนคิดนั่นแหละครับ ทีมสองแท้งแบบนี้ย่อมเสียเปรียบฉลามเชอร์เบตที่เน้นการละลายแท้งแถวหน้า แต่ในความเป็นจริงแล้ว ฉลามเชอร์เบตไม่ได้ฆ่าแท้งได้เร็วขนาดนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับความถึกของแท้งด้วย จะยื้อได้นานแค่ไหน จากนั้นก็ไปวัดกันที่ damage โดยรวมของทีม สุดท้ายแล้วใน arena ก็ไม่มีอะไรแน่นอน แต่ขอให้เล่นให้สนุกนะครับ